เอามือไปแก้ว
รายการ อาตีเส้นไหนก่อนตีเส้นไหนก่อนแล้วเรารายการให้
เอาไว้ที่ไรไว้ที่
ว่านอกจากท่านผอประดุงลีพลผอสุนันท์ภักดีขจรท่านนายกสัตวีศรีมงคลท่านณรงค์เกียรติทองมาครับหรือคุณเปียกครับก็ให้การสนับสนุนบั้งไฟแสน อ่า แล้วก็ราคาได้แล้วครับ โอ้ครูเปียกครูเปียกท่านณรงค์เกียรติทองมา ท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนากลางเทศบาลนากลาง อ่า
มาแล้ว
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ นี่แหละนะคะกับกรุงเทพมหานครเลยนะคะเป็นครั้งแรกที่สองสาวได้มาเยือนที่จังหวัดหนองบัวลำพูแห่งนี้นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูเล็กค่ะ สวัสดีค่ะออมเรียสยามค่ะ
ใครบอกว่าสองคนนักร้องสวยตบมือดังๆเลยค่ะน่ารักไหมคะตบมือดังๆเลยค่ะ อ่าฝากอะไรถึงงานบุญบั้งไฟนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ ฝากแฟนๆนะคะมาเที่ยวกันเยอะๆแล้วก็ มาชมคอนเสิร์ตจากบลูเบอรี่สยามนะคะ
วันนี้เตรียมเพลงอะไรมาร้องให้ฟัง
วันนี้แน่นอนมีเพลงจากอัลบั้มของพวกเราแล้วก็รวมทั้งอัลบั้มใหม่ มาสอนชิมิด้วยนะคะแล้วก็เพลงสนุกๆจากเพื่อนๆศิลปินอาสยามด้วยค่ะ
อ่าน้องหนูเล็กล่ะคะมีอะไรฝากถึงแฟนๆไหมอัลบั้มชุดใหม่อะไรยังไงไหมคะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีเพลงใหม่ออกมาให้ได้ฟังนะคะแล้วก็เดี๋ยววันนี้มาสนุกด้วยกันนะคะกับพวกเราบลูเบอรี่สยามค่ะ
ด้านบนนะคะปรบมือให้กับสองสาวสวยอีกครั้งค่ะขอบคุณนะคะ
เพราะว่าบั้งไฟล้านจะขึ้นฐานครับ
ไป ไปขึ้นไปอีก ไป ขึ้นไปอีก ไปโอ้ยสุดยอดเลยขึ้นไปอีกไป โอ้ยบ่ขึ้นงานเลย
แล้วนั้นยังล่มไปหน่อยนึงอยู่เนาะ
ล่มล่มที่เดียวนั่น ล่มก็ว่าเป็นหยัง คันคันมันไปถึงจุดนั้นมันมันมันก็สิเบรกเด้
พร้อมแล้วเข้าที่ครับห้า
ลำตัวไปดีเหมือนกันครับพี่น้องครับ แต่ว่านั่งฐานโดนไปหน่อยเด้อ
ไปดีครับพี่น้องครับ ราคาหน้าฐานเท่าไหร่นะครับสองหกศูนย์ใช่ไหมครับ
ลงเนี่ยนี่ไหลลงเนี่ยนี่
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
รับเลย จังหวะที่สามนี่สุดยอดเลยนะครับนี่ ถ้าเบาได้ก็ไม่ธรรมดาโชคดีนะครับอาจารย์
ไปได้เฉยอ่ะ ไปได้เว้ย ไปได้เว้ย
สิริปาการ
สั่งเขาไปยังเนาะเขาเบิ่งจากว่า
ขอโชคดีขอโชค ไปแล้ว ไม่ธรรมดาเลยพี่น้องเด้อ
ไม่เอาคนเดียว
เอาเลยสามร้อยเด้อเด้อ
ท้ายท้ายเอา ไปหนามัน พ่อใหญ่แหลม ไว้หนามันดีนะ
ใจของโชคดีสสวิจัยสามี สวัสดี ขอเสียงปรบมือให้ท่านสสวิจัยสามีด้วย
ไปได้ไปได้ไปได้
ยอดแล้วนะครับ โอ้โห พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพูเขตสามเราครับ สุดยอดเลยครับ
เป็นบั้งไฟล้านลูกสุดท้ายแล้วนะคะรอลุ้นกันนะคะว่าความสูงจะเท่าไหร่นะคะ
นายก อบตโนนเมืองนะครับ ซึ่งเป็น ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของงบประมาณในครั้งนี้นะครับ
โอเคเข้าที่สองพี่น้อง โอ้คุณแต่รวมเป็นพ่อพี่น้องครับครับ
บ้าประทานวะ โอ้กระเทียมนี่เลย หางฟงแล้ว หางฟงเหรอมันเห็นหางวะ หางฟงเหรอเลย ครับ
นับสาม ขอโชคดีไป สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับ
ได้รูปไปเลย
ระวังนะครับระวังอย่าไปนะครับ
เออตอนมันเบรกสิวะ
ยังมีนะครับยังมี
ตอนมันเบรกสิไฟนอกมันเบรกสิเนาะ
ผมก็อยากให้เสียสนอกว่า
ไม่รู้กันเรื่องนี้ต้องให้
ผมก็บอกให้เห็นว่าถูกต้องหลายปีแล้ว ผมไม่รู้ออกจากห้างนะ เอาเอาว่าเป็นยังครับเราว่าไฟเด้อ เอาว่าเป็นยังว่าเป็นยัง เอานั่งกันไปนั่งอีกที เอาไฟหลบลงมาเข้า เล็กรอไม่ครับ มัดแน่นพวกว่า โยนว่าไว้สุดกำลังเนาะ เจ้ เออ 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 เอา
ทักสามขอโชคดีท่านพ่อประยง ขอสุนันท์พักดีพันดอน ขออนะครับ พ่อใหญ่สูงอยู่ไทย เอา เนี่ย ของจริงอยู่ที่นี่นะครับดูเอาพี่น้องไป สุดยอดไป คนละอ่านไปสามร้อยกว่าเด้อ ซึ่งสีแดงไม่ได้แรงเสีย โอ้ยตัวนี้พี่น้องครับ
เขาว่าเล่นบ่ครับเล่นครับแปดสิบห้าแปดสิบห้า
เอาครบเดือนแล้วครับ ขอโชคดีนะครับ ให้มาราคาเดียวของบัวลำพูโอเคครับห้าราคา ได้ครับเดินนะครับ เออให้มันสู้ระดมที่ได้ไหมเนาะ
ไปบ่ย่อยดอกไปเลยดันไป ตั้งขึ้น
บังเว้ย
<laughs>